Fukuoka วันที่ หนึ่ง วันแรกไม่ได้ไปไหนเยอะเพราะ flight กลางคืนมาถึง แปดโมงเช้าก็ยมแล้ว เลยว่าจะรับรถที่สนามบินแล้วเที่ยวนิดหน่อย และก็ช้อปปิ้งชุดเพิ่มตามความตั้งใจที่เคยรีวิวไปว่าจะมากระเป๋าเปล่า อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โม้ เรารับรถที่สนามบินแล้วก็สามารถคืนในเมืองได้นะคะ จุดหมายแรกวันนี้คือร้าน Mill by Truffle Bakery แนะนำว่าใครมาต้องกินขนมปัง lover แบบเราไม่พลาดตัวนี้ จริงๆ ใครไม่สะดวกออกมานอกเมืองเขามีสาขาตรงเทนจินด้วยนะ แต่เราอยากถ่ายรูปหน้าร้านสาขานี้ เพราะว่าเขาสวย อันนี้เป็นขนมปังเกลือนุ่มละมุนหอมเนย ข้างในเป็นไส้เห็ดทรัฟเฟิลเบาๆตามชื่อ คือเมนู signature ของร้านเขาเลยนะคะ ใครมาก็คือต้องสั่ง มันอร่อยจริงๆ แบบอธิบายไม่ถูก อันอื่นก็อร่อย อร่อยทุกเมนูพนักงานก็น่ารัก เดี๋ยวไว้มารีวิวร้านแยกอีกรอบหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะศาลเจ้าดาไซฟุที่เขามาขอเรื่องการศึกษาและสติปัญญา แต่อายุปูนนี้ไม่น่าทัน หยุดกินไม่ได้เลยมาถึงก็ประเดิมร้านแรกก่อนเลยมาม่าคิเช่นดาไซฟูด็อก อันนี้ไม่ใช่ไส้กรอกหมานะทุกคน เขาก็เป็นไส้กรอกหมูปกตินี่แหละ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นเจ้าเด็ดเจ้าดัง ถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องแวะกินหาไม่ยากนะคะ เดินเข้ามาก็เจอเลย ไม่รู้จะรีวิวว่าอะไรดี เขาบอกว่าดังก็ต้องลอง ก็อร่อยดีนะคะ เพราะว่าซอสเขาฉ่ำแล้วก็เยอะมากกินแล้วก็คือหิวน้ำแหละ เราว่ามันไม่ควรเป็นอย่างแรกที่กินเลยนะ เพราะมันเลอะเทอะจนเสื้อผ้าเลอะไปหมดแล้วอ่ะดูเอา ไปเข้าศาลเจ้ากันดีกว่า ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือศาลเจ้าที่เขาเหมือนสร้างขึ้นมาใหม่แทนตัวที่เขากำลังบูรณะนะคะ ข้างบนก็จะเป็นสวนแบบนี้ของจริงคือสวยมาก และนี่คือเกร็ดความรู้เล็กน้อย ถ้าเกิดจะไปโยนเหรียญนะคะ ให้ใช้เหรียญที่มีรูตรงกลางแบบนี้ เพราะเขาจะหมายถึงความสงบสุขและความร่มเย็น อันนี้คนญี่ปุ่นบอกมา ไปยังไม่ถึงไหนด้านหลังก็มีแวะกินอีกแล้ว ร้านนี้เขาก็จะขายเป็นชาเขียวแล้วก็ขนมดังของเขาจะเป็นคล้ายๆเหมือนแป้งจี่ไส้ถั่วแดงย่าง มานั่งพักให้หายหนาวก็จิบชาเขียวร้อนสักนิดสักหน่อยนะคะ ส่วนตัวขนมของเขาอะความรู้สึกไอตัวแป้งอะคล้ายๆแป้งข้าวจี่บ้านเราเลยอะที่มันกรอบๆอะแค่ข้างในมีไส้ถั่วแดงแล้วก็แป้งเขาไม่ได้กรอบแค่นั้นเอง อิ่มแล้วก็ไปเดินเล่นต่อเจออุโมงค์จีบีเล็กๆด้วย กินอีกแล้ว ร้านนี้เป็นเหมือนแบบเทมปุระสไลด์ก้นอะเอาไว้เดี๋ยวมารีวิวแยกให้ฟังอีกทีนึง มาไหว้พระเขียวนันโซอินขอพรเรื่องโชคลาภหวังว่างวดนี้จะรวยนะคะ และจบด้วยการไปดูพระอาทิตย์ตกดินมุมนี้ที่มิยาจิดาเกะ ส่วนคืนนี้เราจะไปนอนที่โมจิโกะนะคะ เพราะว่าตื่นมาจะได้เที่ยวได้เลย ประหยัดเวลาดีเดี๋ยวมาต่อวันที่สองกัน